สวัสดีครับท่านผู้ชมครับทีมงานนฤมลโคตรสาขาพามาที่ท่าเทียบเรือประมง แม่น้ำปัตตานีอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีครับ เรือประมงกำลังเข้าท่าเทียบเรือประมงนะครับ ต้องใช้ เรือโยงดันเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับลำนี้ก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะครับเทียบเทียบเมื่อสักครู่นี่เองนะครับ ส่วนลำที่สองก็ต้องจอด ออกด้านข้างนะครับ ใหญ่โตมโหฬารมากครับท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับท่าเทียบเรือประมงแม่น้ำปัตตานีก็จะมีเรือประมงเยอะแยะนะครับมีแต่เรือลำโตๆเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ สักพักก็คงจะเอาปลาขึ้นมาขายนะครับ คงจะต้องพักผ่อนสักเล็กน้อยก่อน เรือโยงก็จะดันลากจัดเรือให้เข้า เข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ ครับจัดเรือ ลากทีเดียวสองลำเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ลากเพื่อจัดระเบียบนะครับ เรือโยงกำลังมหาศาลนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไปเพียงเท่านี้ครับ ทีมงานสจนฤมล พามาลุยพามาเที่ยวที่ท่าเรือประมง ปัตตานีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ